สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกบเผือกนะครับกบไทยเผือก เพิ่งได้รับมาเลยเมื่อกี้เลย ก็ถือว่าเป็นกบที่สวยมากๆนะครับผม กบไทยไม่แพ้กบใดในโลกจริงๆนะครับ ชอบมากผมได้มาแล้วแบบโอ้โหผมปลื้มมากเลย กบตัวนี้ เป็นตัวเล็กอยู่นะครับเป็นตัวเล็กๆอยู่ก็เหมือนกบในนากบนาเรานี่แหละ แต่เพราะว่าสีมันแปลกมากๆนะสีมันสีขาวเผือกตาแดงเลยนะครับ ในคลิปอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า กบตัวนี้มันยังเล็กอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นมาอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะกลับมาทำวิดีโอทำคลิปให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง สำหรับอาหารการกินนะครับของกบตัวนี้ผมให้เขากินอาหารกบเป็นอาหารเม็ดเลยคือเลี้ยงง่ายมากแค่อาหารเม็ดกบธรรมดานะครับไม่ต้องไปให้แมลงไม่ต้องไปให้เนื้ออะไรเลย เลี้ยงง่ายแล้วก็สีค่อนข้างที่จะสวยนะเป็นกบไทยธรรมดาทั่วไปเลยครับที่เขาเลี้ยงกบเผือก กบไทยเผือกนะครับเป็นกบที่ค่อนข้าง น่าสนใจมากๆนะสำหรับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น กบของไทยอ่ะมันเป็นสัตว์ของไทยและแบบว่า เหมือนมัน เป็นความภูมิใจของเราอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีมานานแล้วก็จริงถึงแม้ว่าจะมีคน เคยได้เคยเพาะได้เคยจับได้แต่ว่า คือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตผมที่ผมเพิ่งได้สัมผัสแล้วก็ได้เป็นเจ้าของของมัน ครับก็คลิปนี้นะครับผมก็น่าจะลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีวิวัฒนาการของเจ้ากบ เผือกไทยตัวน้อยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ นำมา ให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ